ไปงานแต่งงานเพื่อนบ้านใหม่กลับมาถึงบ้านพักผ่อนพอดีเดี๋ยวเงินไปงานวันเด็กต่ออีกโอเคค่ะ สาม สี่อ่ะ แม่แม่ทุกคนค่ะเจนุกรบกวนแม่แม่นะคะเลขวัดวายโยอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างเจนุกลงให้แล้วค่ะลงให้แล้วตามคำสัญญาที่เจนุกบอกนะคะลิงก์ด้านล่างตรงนี้เจนุกจะให้สิทธิพิเศษคนที่เข้าลิงก์ด้านล่างเห็นเลขก่อนรีบไปซื้อนะแม่นะก่อนที่จะเต็มนะคะเดี๋ยวเจนุกจะไลฟ์ทุกๆวันนี่แหละเดี๋ยวมันจะต้องเดี๋ยวคนก็ดูเยอะขึ้นนะคะเพราะว่าวันนี้น่าจะติดอ่ะเอาแบบนี้แปดร้อยคนถือว่าจะได้เห็นเลขก่อนแล้วกันนะคะแปดร้อยคนเอาเป็นว่าจะได้เห็นเลขก่อนนะคะเจ๊ต้องขอโทษด้วยที่ไม่สะดวกให้แคปตอนนี้นะคะเพราะว่า อยากให้ทุกคนได้ซื้อเลขก่อนเห็นเลขก่อนนะคะใครไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้ใครใครที่ไหนเปิดรับไปหาซื้อซื้อก่อนเลยค่ะลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะแม่แม่นะ จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนูที่หน่อยนะคะ เจ๊ลงให้แล้วค่ะลิงก์ด้านล่างตรงนี้ จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะ นะคะเดี๋ยวเจ๊นะคะจะลงให้นะคะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดนี่เจ๊เขียนเรียบร้อยแล้วเจ๊ลงที่ลิงก์ด้านล่างให้แล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่กอฟ นะคะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดนะคะ เดี๋ยวหนูทำงานแป๊บพี่
ออฟฟิศโอ้
กดลิงก์ด้านล่างนะคะ นะคะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดเลย นะคะ กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เออ นี่นะคะอันนี้คือเลขจากวัดวายโยนะคะเลขจากวัดวายโยอยู่ที่ใบนี้นะคะเลขจากวัดวายโยอยู่ที่ใบนี้นะคะโอเคเจนุกต้องขอตัวลงให้ที่ลิงก์ด้านล่างนะแม่นะใครเข้าไปแล้วก็ได้เลยค่ะเพราะว่าถ้าปล่อยที่อะไรสดคือเลขเต็มแน่นอน เลขเต็มแน่นอนค่ะขอบอก ยังไงก็เต็มค่ะยังไงก็เต็ม
อ๋ออันนี้เป็นแผ่นแบบแม่ง่าย
ยังไงก็เต็มค่ะอ่ะทุกคนจากเจนุกปักลิงก์ให้ลิงก์ที่สองแล้วนะคะ แต่ในกลุ่ม วี ไอ พี ลงให้แล้วนะคะ ในกลุ่ม วี ไอ พี ลงให้แล้วนะคะ สี่ห้า กลุ่ม วี ไอ พี ลงหมดทุกอย่างแล้วค่ะ นี่นะคะเจ๊ลงให้แล้วนะคะ ลงทุกอย่างแล้วนะคะ ให้สิทธิพิเศษเอาแบบนี้แปดร้อยเจ็ดร้อยคนที่อยู่ตรงนี้คือให้สิทธิพิเศษทุกคนเข้าไปดูที่ลิงก์แล้วไปหารีบหาซื้อเลขกันก่อนเลยก่อนที่วันไหนเจ๊ไลฟ์สดแล้วคนดูเยอะ แล้วเดี๋ยวเลขมันจะเต็มแล้วซื้อกันไม่ได้นะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะ เอาไม่เป็นไรเอาน้อยๆคนดูน้อยๆนี่แหละ เอาแบบว่า ให้เห็นเลขก่อนกันไปเลยจบ นะคะ เพราะว่าเจ๊ยังไม่สามารถให้แคปที่หน้าไลฟ์สดได้ เดี๋ยวเลขมันจะเต็มก่อนนะคะ เพราะว่าเจ๊ปล่อยเร็วงวดนี้ปล่อยเร็วกว่าปกติ เพิ่งปล่อยวันที่แปดเองนะคะ ปล่อยวันที่แปดนะคะ ซึ่งปล่อยเร็วมากนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเลขจะเต็มเร็วนะคะ เจ๊ขออนุญาตนะคะ ต้อง ให้ที่ลิงก์ด้านล่างเจ๊ลงให้หมดทุก